ทุกคนแคปเร็วทุกคนแคปเร็ว
เฮ้ยทุกคนหน้ามันสาวฝรั่ง
เฮ้ยมันเลิศนะมองไม่เห็นไหม ทุกคนแคปเร็วทุกคนแคปเร็ว
เฮ้ยทุกคนหน้ามันสาวฝรั่ง
เฮ้ยมันเลิศนะมองไม่เห็นไหม เลิศแม่ทุกคน เลิศเลิศไปเลย
หาทำ
หาทำอ่ะ
มีคนบอกว่า Hi Punch how do you do
Eat and eat อะไรวะ
ไม่เขาถามว่าสบายดีไหม How do you ก็แบบ How do you do
I'm fine thank you teacher I love you 10 ดาว thank you
เออเนี่ยวันนี้คุยกับลูกเกดแบบไม่ต้องเรียกพี่เรียกเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบอยากมี feel แบบเขาแกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออแต่ก็แบบคุยไปคุยมาก็แบบลูกเกดก็แบบพี่นา <laughs> นี่ก็แบบก็เริ่มจะทำใจได้ละนิดนึงเพราะพี่ฟอร์พี่มิงที่เขาเป็นรุ่นพี่เราเขาก็เรียกเราพี่นาเราก็แบบ เป็นพี่นาในสายตา ในสายตาทุกคน เธอชื่อพี่นา จริง ทุกวันนี้ไม่ว่าจะคนอายุมากกว่า หรือใด ๆ ก็เรียกเราพี่นาแฟนคลับอะแฟนคลับที่อายุเยอะกว่าหน้าก็มาเรียกหน้าว่าพี่นาก็เลยแบบเอ๊ะหรือเราเปลี่ยนชื่อว่าชื่อนี่สวัสดีค่ะพี่น่า CGM48 ค่ะอะไรอย่างงี้แล้วหรือเปล่า